วงศ์สยาม จี้ นายก เคลียร์ปัญหาข้าวในโครงการรับจำนำหลังพบโรงสีกว่าพันรายถูกฟ้องเดือดร้อนหนักเสียดอกเบี้ยทบต้นทบดอกอื้อ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่รัฐสภาในการประชุมวุฒิสภาที่มีนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาเป็นประธานการประชุมเปิดให้สมาชิกหารือปัญหาความเดือดร้อนโดยว่าที่ร้อยตรีวงศ์สยามเพ็งพานิชภักดีสวหารือเรียกร้องไปยังนายเศรษฐาทวีสินนายกและรัฐมนตรีว่าการคลังให้ตรวจสอบและแก้ปัญหาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการโรงสีข้าวที่เดือดร้อนจากโครงการรับจำนำข้าวตามที่องค์การคลังสินค้า อคส และองค์การตลาดเพื่อการเกษตร อตก เช่าโกดังฝากข้าวซึ่งขณะนี้ทราบว่าถูกฟ้องร้องกว่า หนึ่งพัน รายทั้งนี้จากการที่ตนลงพื้น นี่พบว่าข้าวในโกดังมีสภาพดีแต่ถุงบรรจุเริ่มเปื่อยเพราะฝากข้าวนานถึง แปดถึงเก้า ปีดังนั้นขอให้เร่งดำเนินการหลังจากพบว่าอคสสามารถประมูลข้าวได้แล้วแต่นำออกไม่หมดเพราะมีปัญหา การรับจำนำข้าวทั้งที่ข้าวไม่ใช่ของโรงสีข้าวแต่เป็นข้าวของรัฐบาลที่ฝากโรงสีไว้ระยะเวลานานปล่อยปละละเลยทิ้งขว้าง ไม่ดำเนินการให้เรียบร้อยข้าวที่ตรวจสอบเป็นข้าวดีข้าวราคาสูง อยากให้เร่งดำเนินการข้าวขายหากปล่อยนานกว่านี้เป็นข้าวเน่าได้ว่าที่ร้อยตรีวงศ์สยาม กล่าว ว่าที่ร้อยตรีวงศ์สยามกล่าวด้วยว่าสำหรับผู้ประกอบการที่ถูกฟ้องร้องพบว่าต้องเสียดอกเบี้ยทบต้นทบดอกและไม่สามารถซื้อข้าวจากชาวนาในรอบฤดูการผลิตหน้าได้ทั้งนี้ขอให้นายกเร่งดำเนินการแก้ไขเพราะข้าวเป็นนโยบายของรัฐบาล